One, two, three, come on!
Come on, come on.
ครับผมวันนี้ก็จะซื้อเนื้อไป ก้อยกินนะครับ
จะลง YouTube เนี่ย
ครับผมวันนี้เอาเนื้อไปก้อยลง YouTube ครับผม นี่จะเป็นร้านเนื้ออยู่ที่ตลาดสดบ้านโคกเรานะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ให้แม่ค้าเขา ลังชั่งให้อยู่นะครับ ตอนนี้เบาๆครับแค่สองร้อยพอครับ เดี๋ยวเราไปก้อยกินนะครับ ให้แม่ค้ารวมๆให้เลยนะครับ บรรยากาศตลาดครับผม ครับผม เดี๋ยวเรารอชมกันนะครับ เอาครับ <laughs> เอารวมๆเลย <laughs> ครับแม่ค้าเพิ่งก็สวยๆนี่แหละครับ ครับผมสวัสดีครับ ครับผมหลังจากที่ ในเนื้อมาจากตลาดนะครับ ทีนี้ก็ชิมาซอยนะครับ มาซอยเพื่อ เอ็ดก้อยกันเนาะครับเนาะ มาเบิ่งกันครับผม เออเอ็นลงสักหน่อยครับผม เอา เบิ่งกันเลยครับ ซื้อมาสองร้อยเลยพี่น้องให้เพิ่นรวมมา ออกกะมาครับ ออกกะมา หยุดแล้วครับมื้อนี้ แล้วแต่เด้อไผที่อยากซอยบ่ได้ครับ แต่ว่า พ่อลูกอ่อน เอาพอดีพอประมาณนี่แหละ ซื้อยุทธเลยเด้อครับ ผู้ใดยังบ่ฮู้จักซื้อพ่อลูกอ่อนกินแซ่บเด้อ ซื้อยุทธแล้วครับ ต้นต้นเนื้อนี่ฮะ วันนี้มาเบิ่งมันอันนี้จักอีหยังนี่พี่น้อง อันนี้เขาฮ้องว่าอีหยังมันบ่นี่ อือ เป็น
คันแทนา
บ่ อันนี้ผมก็ซอย อันนี้ต้องซอยมันละเอียดหน่อยจังหน่อย
อย่างวะ
อันนี้บ่เบิดเด้นี่ นี่อันนี้เป็นตะคงตะข่ายอีกนี่คืออหย่างบ่นี่หมายว่าปาดเสื้อในกางเกงในวะ <laughs> ตัวนี้ตัวหยาบเลยนี่ เอา นี่นะครับ ซอยแล้วแล้วก็ ที่เป็นพาไปสิเนาะ วันนี้เขาสิปรุงนะครับปรุงในเส้นหม้อกระทะเลยครับจะไม่ได้เสียเวลา นี่ลงไปเลยครับ
อ๋อเต็มกระทะ
ลายปันยัง พริกใส่หลายๆเลย จัดๆไว้พี่น้องแซ่บ
ปาดพริกเผ็ดดิ
เออว่ะ อย่าเผ็ดลายงานเข้าแล้วเนาะ
พริกพริกของแท้เผ็ดครับ
น้ำปลาเขา ใส่ยังอีกผงชูรส โอ้โหเห็ดโดนลายกัน ปรุงรสในพยักแซ่บลายกันใส่หลายๆเลยพี่น้องสองช้อนไหม ปรุงรสแล้วก็แล้วก็หยด
ข้าวคั่วเนี่ย
หยดปลาร้านิดหนึ่งพอหอมเขาจะใส่หลายนะใส่หลายมันคือบอกคักเลยหยดหยดพอไอ้ พอเป็นยา ข้าวคั่วข้าวคั่วข้าวคั่วไปหากับไปซื้อมาครับ ไม่ได้ ไปซื้อมาเหรอ
ถุงจักบาท
หาออก ซื้อมาข้าวคั่วก็ถือไปถุงละห้าบาท
เอาบ่
เพิ่นเฮ็ดได้น้อยน่าจะใส่เพื่อเป็นถุงมั้ง คั่วหลายให้เสียพี่น้อง ใส่เบิดเลยถุงหนึ่ง เดี๋ยวยังพี่น้องมาที่บอกนะ ก็สิเรือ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 มักนาวมักนาวเปล่าไปแล้วพี่น้อง
เอาก้อยได้ใส่บักนาวบ่
โอ้ยจังส้มเนาะ
ก้อยขมหรือก้อยส้ม
ไว้ส้มเลยพี่น้อง ไว้ใส่ขมๆน้ำส้มเนาะ ปาดไปแล้วมักนาว ใส่ไปเลย เพราะว่า เอ้า ว่าสิเฮ็ดไอ้ถ่ายรูปไอ้แดงๆใช่ไหมพอใส่หม้อกระทะรอล่ะ ที่คั่วแล้ว
เอาตักแบ่งไหม
โอ้เดี๋ยว แบ่งให้คุณสีเพิ่นนำ
ตักแบ่งใส่จานนะคะ
เหลือยังมานี่หมดหรือยัง พี่น้อง ซอยบอกหน่อยเด้อ หมดแล้วเนาะ คนตัวมานี่ โอ้จอบก็บ่ได้ล้างเอาบ่วงให้ละ บอกว่าเบิ่งสีสันเลยพี่น้อง อู้หรอ อู้เราสิถ่ายอันนี้ไว้ลงไอ้ปกหลังมันดีวะ <laughs> นี่
ถ่ายก็ถ่ายแหละ
คือวะ
เอออยากถ่ายก็ถ่ายแหละเนาะ
อันแดงๆเลยดีกว่าไหม นี่ไอเลือดน้ำเลย ให้คักๆเลยพี่น้อง บ่เคยได้เฮ็ดคลิปไอ้ก้อยเนื้อลงเลยเด้อตั้งแต่เฮ็ด YouTube นี่ มันรถ อ๋อ คักบ่ พี่น้องเอาใส่บีคมๆมานี่ นี่ โบ้ยเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เอาเงียบจะเบิดไป โยนแพมเพิร์สให้เนี่ย
หืม
โยนแพมเพิร์สให้เนี่ย
โอ้คักนะพี่น้อง จะแซ่บบ่
นั่งเหี่ยวนั่งเหี่ยวเมื่อกี้
หลายหลาย ไปซิมมึงเนาะแซ่บส่ำใด กล้ากินบ่น้อ ผมก็บ่ค่อยกินดิบเลยพี่น้อง เบา เอาใส่ให้พี่น้องให้เบิ่งคักๆสีสัน ไอ้สิซิมซิมแม่คุณสี
บ่ ถ้ากินอย่างเดียว
ส้มโอเค จางจังหน่อย จางหลายพี่น้อง น้ำปลาทิพรสเนาะ เผ็ดโอเคเปรี้ยวโอเค ยังไม่ค่อยนัว
ไปเมื่อลงไปหีบ่โอ้ย
ใส่หอมมาเลยพี่น้อง ครับผมเดี๋ยวเราเด้อพี่น้องเด้อก้อยเนื้อฝีมือพ่อลูกอ่อนกินแซ่บครับเบิ่งเอาเด้อผีถาดบักใหญ่ผักเต็มเปี้ยเพิ่นบอกโอ้ยกูดอก น้องชมจังหน่อยลูกอ้อมสีเหี้ยเลยพี่น้องเอ้ยเต็มถาดเต็มจานเอ้า ทิบข้าวไว้ กู้ใจหิวเลยครับ ผักก็เต็ม
ลุย
อ่ะอุ้ยโซ่พี่น้อง
อันนี้ อันนี้เพิ่นคั่วให้
ไอ้ อันนี้ของคุณสีแยกให้เพื่อนได้สองร้อยได้จานมันใหญ่ได้พี่น้อง
วันนี้กินกับข้าวฝีมือพ่อลูกอ่อน
โอ้โห ไม่ได้กินโดนนะครับ
ไม่ได้กินมาสองปีกว่า แซ่บ เผ็ดขมอำลำ อืมลูกเฮีย
เอาท่า
ทำดี นี่เอ้ย ไปไหน
ดูดูครับ
ไปไหน
เผ็ดขนาดนี้มันพริกนี่พี่น้อง
ว่างบ่
อันนี้ผักไอ้
ว่างไหม
นอกผักกาดไอ้ ผักกาดอย่างนะสีผักกาดสร้อยบ่
ประกาศตด
ผักกาดตดผักกาดหินแต่ละคนละแต่สีห้องครับ
มาแม่เปิดนี่ให้มา
อืม
อ้าววันนี้มาไลฟ์สดอะไรนี่ลูก ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องมา ฮะ
วันนี้มาไลฟ์สดอะไรนี่ลูก โอ้ยเอาเอาเอ็ดอะไรวะบัดนี้เสียจิ้มบ่
อืม
เอ๊ะมาเปิดไลฟ์สดซื้อลูกใจก่อน
เนื้อสดๆ
เอา ขางวะ
มามาพี่น้อง
วันนี้มาเปิดไลฟ์สดอะไรลูก
กินบรรยากาศทุ่งนาเนี่ยเนาะ เข้ากันเหนียวพี่น้องไอ้อุ่นแล้วอุ่นอีก ไอ้หนึ่งไว้หลาย ติดมือขนาดเหนียว หาพี่น้องเลย ตายขนาดเต็มแม็ก เอาเอา
เดี๋ยวก่อน
เอาพี่น้อง เผ็ดขนาดกินอันดิบแล้วกินอันซุกเบิ่ง อันนี้คั่ว คั่วมาเลยพี่น้องอันซุกอันนี้ครับ
อืม
อืม อืม
แซ่บป่ะ
ครับ มันฮ้อน มันฮ้อนกันเลยใช่ไหมฮะเผ็ด
อืมมันขึ้นลูก มันขึ้นลูกมันล้ม
โอเคขนาด ม้วนผัก เสียผัก ม้วนผักใหญ่มากพี่น้อง ลูกไส้ก่อน ลื้อของเล่นแล้ว
ซิมก่อนนะ คำหนึ่ง
อืม
เฮ้ย
เอาละ
ลองกินดิบเบิ่งดูจังหน่อย โควิดโควิดคำเดียวพอ เลย คำเดียวพอเลย แซ่บหยุดแต่ว่า
มันอยู่ในความรู้สึกเขาไง
เออ รสชาติแบบนี้
เอาให้มันเป็นดิบเนาะ
สุกแซ่บกว่า
เอาแต่คนมัก
อากาศคนสินอนเนี่ย
ออกกามมันอยากรับนะพี่น้อง เจอลูกโดดเข้าไปเนี่ย
โอ้เป็นแต่แซ่บ <laughs> มุมนี้ได้เลยล่ะ
อืม
อืม
แดงเหรอครับ
เออ อย่างกัดบักแตง
เมื่อเขาเป็นติ๊บพี่น้อง เอาเต็มติ๊บนี่บ่เหลือ สร้างบ่เหลือกินเสือบ่อิ่มเหรอ
นี่กินไหม ดิ ง่วงนอนแล้วบ่ลูก ปาด
จับมาบางใหญ่พี่น้องเบิ่งการกิน จำเหลืองเผ็ด
เอาค่ะไปกินน้ำก่อนสวัสดีท่านผู้ชมพอแล้ว
สองร้อยบาทนี่ครับคุ้มมากเนาะ เนี่ยหลายครับ
พอแหละไปกินน้ำก่อนน่าจะให้ นั่นนาทีสามเลยเด้อ น้ำเปล่ามีฟองบอก
น้ำแก้มไง
เบิ่งมือลูกชายนอนเอเดดแล้วคุณ พาแม่บ่ไหวแล้ว พาแม่บ่ไหวแล้ว ก็แม่เปิดแอร์ให้
อยู่เลยพี่น้อง เอาสำนีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับฝากหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยคนใหม่คนเก่าครับผมเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเพื่อนต่างประเทศเพื่อนในประเทศเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพ่อลูกอ่อนกินแซ่บครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย